จากคำถามนี้นะครับ จริงๆก็ไม่เคยหาข้อมูลนี้เหมือนกันเนาะ เรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาในการทำงาน เอาเป็นว่าลองมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เอ่อ อย่างข้อมูลจาก เอ่อ เพจนี้นะครับ เกี่ยวกับเวลาการทำงานของแพทย์ในอเมริกาที่รวบรวมไปตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เขาเรียงตามเงินเดือนนะครับ ที่เงินเดือนสูงที่สุด อันดับที่หนึ่งก็คือหมอศัลยกรรมประสาทนะครับ มีระยะเวลาการทำงานต่อสัปดาห์ ห้าสิบแปด ชั่วโมง อันดับที่สองเป็นหมอศัลยกรรมกระดูกนะครับ แล้วก็อันดับที่สามเป็นหมอทางด้านรังสี นี่คือข้อมูลสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ลองไปดูเว็บไซต์อื่นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ไอ้นี้ก็เป็นชั่วโมงของการทำงานของหมอแต่ละแผนกนะครับ ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่หนึ่งก็คือเป็น critical care ก็คือหมอที่ดูแลผู้ป่วยหนักใน ไอ ซี ยู นะครับ อ่า อันดับที่สองเป็นหมอศัลยกรรมทั่วไปนะครับ แล้วก็นี่อันดับที่สามเป็นหมอหัวใจ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นศัลยกรรมหรือเป็นอายุรกรรม แต่ก็พูดว่าเป็นหมอหัวใจนะครับ ซึ่งจากข้อมูลในเว็บไซต์นี้นะครับ หมอหัวใจทำงานอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ โอเค ลองมาดูอีกเว็บไซต์หนึ่งบ้าง อ่า อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือเป็นของ JAMA Network นะครับ ตีพิมพ์ปี สองพันสิบเอ็ด อ่า เก็บข้อมูลหมอที่เป็น Subspecialty นะครับ แล้วก็ดูระยะเวลาในการทำงานเหมือนกัน อ่า มาลองดูกัน โอ้ อันดับที่หนึ่งที่ทำงานมากที่สุดนะครับ คือหมอศัลยกรรมหลอดเลือดนะครับ Vascular Surgery อ่า อันดับที่สองก็เป็น Critical Care แล้วก็อันดับที่สามเป็นหมอที่ดูแลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ Newborn นะครับ หรือว่าเป็นทารกแรกเกิดก็คือหมอ หมอเด็กนะครับ อ่า แล้วก็นี้อันดับที่สี่สำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือพวกเรานั่นเอง Thoracic Surgery ก็คือเป็นหมอผ่าตัดหัวใจ ก็ข้อมูลที่เอามาให้ดูเป็นข้อมูลในต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมไม่ได้หาข้อมูลในประเทศไทย ก็ท่านไหนมีก็เอามาแชร์กันได้นะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามคุณหมอทุกท่านที่ทำงานรวมถึงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนผมว่าเรามีความสุขนะครับ เราเลือกที่จะมาอยู่ตรงนี้ โดยที่เราก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะงานหนักหรืองานไม่หนักอะเนาะ แต่เราทำงานด้วยความเต็มใจแล้วก็ที่สุดก็คือเพื่อคนไข้ของเรา เพราะงั้นบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเราเราทำงานเต็มที่ แล้วก็เรามีความสุขกับงานที่เราทำ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ